สำหรับรอบสองนี้นะคะ ก็เข้ามา สอง เล่ม เนื่องจากว่าเรามีทยอยฝากนำเข้ามาในช่วง High Season ก็สามารถนะคะ มีจัดสรรในเรื่องของการแบ่งเข้ามา สองเล่มนี้ก็ได้ทำการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดสัดส่วน เรียบร้อยขึ้นพร้อมเลย พร้อมชก <laughs> โอเค สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Khukuri Chirra นะคะ แบ่งเป็นหมายเลข A กับ B A กับ B นะคะ เป็นสเปคเดียวกัน แตกต่างกันตรงเรื่องของกิมมิคในการเล่นอันนี้นะคะ เป็นการเดินเส้นสีแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบสีดำนะคะ ก็ได้อารมณ์คนละแบบ เอ่อ สองเล่มนี้นะคะ เริ่มต้นจากชิรา A ก่อน น้ำหนักของเขานะคะ อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด กรัม เกือบโลเลย ส่วนเล่มนี้ก็ เก้าร้อยแปดสิบ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู เอ่อ โฉมด้านในของเขา เริ่มต้นจาก นี่ก่อนเลย ชิรา A นี่เป็น Khukuri Chirra A นะคะ เอ่อ สเปคของเขาเขาบอกว่าอยู่ที่ สิบหก นิ้ว สิบหก นิ้วก็คือใบยาวทั้งหมดนะคะ แต่ความพิเศษของเขาเลย เดี๋ยวเราจะมาดู นี่ โอ้โห นี่คือเป็นการทำร่องแบบ fuller นะคะ นี่เลย สองร่อง สามร่องนะคะ แล้วก็เล่มนี้เมื่อกี้บอกว่า สิบหก นิ้ว แต่ใบมีดเนี่ย ใบมีดที่เห็นตรงนี้คือ สิบ นิ้ว แต่ว่าใบมีดเล่มนี้นี่คือเขายาวตีมาสุดจนถึง ปลายด้ามเลยนะคะ ก็คือ สิบหก นิ้วนะคะ ใบมีดแบบ เรียกว่ามาถึงปลายสุดแข็งแรงมากตอกหมุดนะคะ แล้วก็ยึดด้วยไม้กุหลาบกับตอกหมุดออกมาแบบ ดูแข็งแรงเลยนะคะ และก็ สำหรับ เอ่อ A เนี่ย ความหนาของเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นการหนาแบบมาตรฐานของเขาอยู่ที่ สิบ สิบ มิลนะคะ สิบ มิลหรือว่า หนึ่ง เซนนะคะ นี่ Khukuri นี่คือขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานนะคะ แล้วก็เป็นศัตราวุธที่เรียกว่ามีความแข็งแรงมากๆนะคะ เป็น rare item เลยนะคะ นี่ มาตรฐานของเขามีร่องเลือดด้วย น้ำหนักก็ไม่ธรรมดานะคะ ก็เกือบกิโลเลย เก้าร้อย หมายเลข A เนี่ย เก้าร้อยแปดสิบแปด กรัม นี่ก็ เดี๋ยวเราใช้ที่ตั้งนิดนึง ที่ตั้งก็แท่นแท่นนี่คือมีจำหน่ายด้วยนะคะ นำมาจำหน่ายสำหรับมีด Khukuri ที่มีขนาดประมาณ สิบสาม นิ้วขึ้นไปนะคะ อย่าง อย่างพวกนี้คือโอเคเลยนะคะ สามารถวางได้ สวยงาม นี่ก็คือเป็น ควาย บัฟฟาโล ควายน้ำ เนปาลีจะบอกว่าควายน้ำนะคะ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับลูกมีด ลูกมีดสองเล่มนะคะ เป็นเล่มสำหรับรับมีดกับมีดเป็นแบบคมนะคะ เป็นลูกลูกมีดสองแบบ นี่ก็คือ Khukuri Chirra A เอโอเค และถัดไปหมายเลข B มีความสเปค นี่คือใกล้เคียงใกล้เคียงกันจะมีความต่างกันอยู่หน่อยนิดหนึ่ง น้ำหนักนอกจากน้ำหนักแล้ว น้ำหนักอันนี้จะต่างกันแปดร้อยอันนี้เก้าร้อยแปดสิบ เมื่อกี้เก้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้อาจจะเบากว่าเป็นกรัม ซึ่งไม่ได้แตกต่างมาก ความยาวของเขา สิบหก นิ้วนะคะ ใบมีดก็ สิบ นิ้ว นี่ มีตัดเป็นร่องทำร่อง fuller นะคะ แล้วก็เอ่อเมื่อกี้ สิบหก นิ้ว แล้วก็ที่เห็นตรงนี้คือ สิบ แต่ว่าความยาวใบมีดจริงๆ เขาอยู่ที่ สิบหก เท่ากันเลย ไม้กุหลาบ สเปคเดียวกัน แต่เล่มนี้นะคะ เล่มนี้เนี่ย ไปวัดตรงนี้มา ตรงนี้เขาเนี่ย สิบ เท่าไหร่ สิบสอง มิล นี่ ความหนา สิบสอง มิล ก็ไม่ได้ต่างมาก แต่ว่ามันก็คืออาจจะมีแบบ แล้วแต่เป็นงานงานตีมืออาจจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเล่มไม่ได้เหมือนกัน นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ของงาน handicraft งานงานทำมือ นี่เลย อ๋อ บางท่านบอกว่าอยากทราบความหนาของใบมีด ความหนานะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูก่อน วัดเป็นนิ้ว เอ่อ วัดเป็นเซนแล้วกันเนาะ อือฮึ ตรงนี้หนาสุดนะคะ อยู่ที่โดยเฉลี่ยประมาณ ห้า เซน แต่อันนี้ก็ประมาณ ห้าจุดห้า นะคะ แล้วก็ลดลงไป อันนี้ก็โดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ห้าจุดห้า แล้วก็ลดหลั่นไปนะคะ ตรงขอบนี้ก็อยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ ที่เคยวัดก็อยู่ที่ สาม สามจุดห้า แล้วก็ ห้า นะคะ เพราะว่าเป็นด้วยความเป็นเล่มขนาดที่ไซส์ เอ่อ ไซส์ใหญ่ สิบห้า นิ้ว สิบหก นิ้วก็จะอยู่ อยู่ใน rate ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเป็น Khukuri คุคิ Khukri นะคะ ถ้าเป็นสากลก็ Khukuri ด้วย แล้วก็ Khukri Khukri เป็นภาษาเนปาลีนะคะ นี่ อ๋อ เล่มนี้ก็มีลูกมีดเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ มาสองเล่มนะคะ นี่เลย โอเค หมายเลข B สองเล่มนี้ยังไม่ได้รีวิว นี่เป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับท่านที่สนใจอย่างไรก็ทักทายมาได้นะคะ คือก็มีความสวยงามอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่แตกต่างจากรอบก่อนนะคะ เราก็จะมีเรื่องของ fuller ร่องออกมาให้ดูแบบเฉี่ยวมากขึ้น เป็นแบบสมัยที่เขาตีกันแบบ เขาบอกว่าการตีมีดของ Khukuri นะคะ เขาจะเรียกว่าคามิ เป็นเทคนิคการตีในสมัยดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ ตอนนี้กำลังพยายามศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่มีรายละเอียดต่างๆ ที่น่าสนใจหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวก็อาจจะพยายามไปแปลอ่านคอนเทนต์ดูนิดนึงนะคะ ดูแล้วแบบโอ้เขามีแบ่งเป็นซีรีส์เยอะมาก แล้วแบ่งเป็นช่วงยุค ช่วงของเอ่อผู้ออกแบบอะไรต่างๆนะคะ ในช่วงยุคสงครามอะไรต่างๆของเขา สงครามที่หนึ่ง สงครามที่สองนะคะ นี่ และนี่ก็คือเป็น Khukuri Chirra A กับ B นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ครบก่อน ชิลา A กับชิลา B ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ราคา เอ่อ รู้สึกว่าเคยลงแล้ว เดี๋ยวจำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งว่าเท่าไหร่ นี่ สองเล่มนี้ สำหรับแท่นวางมีจำหน่ายอยู่นะคะ ถ้าคนท่านที่เป็นลูกค้า Khukuri นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ราคาพิเศษไปด้วยนะคะ เป็นแท่นวางไม้แบบดูโฉบๆสวยๆนะคะ นำมาตั้งโชว์วางก็โอเคเลยสวยงาม ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกัน เดี๋ยวเรารออีกรอบหนึ่งนะคะ รอบสามกับรอบสี่มั้งนะคะ เดี๋ยวดูว่ามีรุ่นไหนบ้าง แต่ว่าจริงๆก็เลือกไปบ้างแล้วล่ะ ถ้าสนใจเล่มไหนอย่างไรก็ทักทายมาได้นะคะ เราก็จะพยายามนำเข้ามาให้ได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ